สวัสดีครับ พบกระดานที่หนึ่งนะครับ เราเดินก่อน เอาละทีนี้ ห้าแต้ม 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 ห้าแต้มซัดกับ อันนี้สักหน่อย ซัดกับซีอุยสักหน่อย ห้าแต้มซัดกับซีอุยถ้าแบบนี้เราจะกันอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะโดนต่อสองเนี่ย ตัวนี้มันค้ำอยู่ ที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นไปนี่กับอุดอย่างนี้ แต่ผมเลือกที่จะพุ่งหัวดีกว่า พุ่งหัวซีอุยนะครับ ถ้าเจอกับห้าแต้มจะเล่นยากกว่าเจอกับสามเรียงนะครับ เล่นสามเรียง เล่นกับสามเรียงเล่นง่ายกว่า สำหรับแต้มซีอุยนะ เล่นกับห้าแต้มจะเล่นยาก ดูแน่นหนากว่าเยอะเลย ลงมา เข้าไปเลย ขยับลงมาก็เข้าไปเลย จะหนี หรือจะต่อ หรือจะอุด อุดไม่ดีนะครับ ถ้าเดินสามมาแปดเราแทรกเข้าฮอตได้ สิบห้าไปสิบ ไม่อุดแน่ <laughs> เขาคงไม่เลือกช้อยที่ว่าอุดนะครับ ถ้าเป็นผมผมจะต่อนั่นแหละครับ ต่อ ผมก็เหมือนกันว่า น่าจะต่อดีกว่า ถ้าเรา เดินเข้ากินสิเนาะ กินไปเลยครับ หนี เดินให้กินก่อน เพราะว่าเราจะเอาตัวมุมลงไป อ่า นะครับ เดินให้กินก่อนนี่แหละ ตัวมุมลงไป นี่ เอาละครับ มีสิทธิ์แล้วงานนี้ มีสิทธิ์มีเฮ มีสิทธิ์มีเฮ ต่อ เราไปเข้ากินหมายเลขสิบไม่ได้นะ เราโดนทิ้งร่มนะ เมื่อกี้เนี่ยลืมบอก ลืมบอกเพราะว่าเขาจะปล่อยให้เรากินเลย นะครับ เพราะว่าหมายเลขสิบสี่กับหมายเลขสิบสามมันลอยอยู่ มันพร้อมที่จะทิ้งร่ม นะครับ เดี๋ยวจะว่า เอ๊ะ ทำไมไม่เข้ากินหมายเลข สิบ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ด้วย ด้วยประการทั้งปวง ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง เข้ากินตัวนี้เพื่อมายึดสายยาว ขึ้นนี่ เอาละก็ ก็ต้องดักแหละเนาะไม่ให้เข้าฮอต เพื่อไม่ให้เข้าฮอต ไปเชิดขึ้นไป ต่อไหม ไม่ต่อ ไป หนี หนีจากการถูกกินฟรี เอาแล้วครับต่อแล้ว ลงไป ทำยังไงเขาจะได้เข้าฮอตทีนี้ เขาต้องมาจ้างมาเส้น จับนี่เลย กิน เหลือตัวเดียวก็กินไปเรียบร้อยครับ ขึ้นมา ไป ขึ้นมา ไป ขึ้นมา ไป เอาละ ต่อไป ขึ้นไป ขึ้นไป แทรกมา เหตุจังใดละงานนี่ต้องหนี เอาละ ค้ำไว้นะครับดอกนี้ เขาจะมาเข้าฮอต เราไม่มีทางปล่อยให้คุณไปง่ายๆแน่ๆ เปิดกินฟรีซะเลย เปิดกินฟรีซะเลย เปิดกินฟรีเข้าไป มานี่ กินเข้าไป มานี่ ขวางหน้าตัวนี้ไว้ อืม โฉบออกไป ขึ้นมานี่ ลงไปครับ มานี่ ต่อ ต่อสองเรา ซัดอีกสอง ซัดตลอด ลงมา ลงฮอต ลงฮอต อ้าว อ๋อ สงสัยคู่แข่งจงใจนะครับ อย่าง <laughs> นี้เขาเรียกว่าเดินจงใจให้เราต่อสองเลย ก็เหมือนอยากจบนั่นแหละครับ แกอยากจบ อยากจบ อยากจบ โอ้ย จะมาเตือนอะไรตอนนี้พ่อแม่ ไป มาเตือนข่อยทำไมตอนนี้ มาเตือนทำไมครับ ตัดข้างไปเลยจ้า มานี่เหรอ ขึ้นไป มานี่ก็ขึ้นไป แทรกไหม แทรก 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 แทรกแล้วมาเข้าฮอตเหมือนเดิม อันนี้คนละคนนะ อันนี้คนละคนนะครับ คนละคนกับเมื่อสักครู่ เดินเป็นส่งห้าแต้ม แบบนี้เอาไงดีเรา ขึ้นไป เป็นยกก้อนไปเลยดีกว่า เป็นยกก้อนไปเลย ต่อพังเกมไปเลยครับผม พังเกมไปเลย นั่นก็ ขึ้นนี่ ไฟเข้าฮอตดีกว่า ต่อค้ำไว้ ต่อค้ำไว้ค้ำไว้ มานี่ ไปนี่ อุ้ย เหมือนไม่ดีนะหงายอ่ะนั่นแหละครับ โดนแล้วโดนแล้ว เรามีโอกาสชนะอย่างเดียวคือต้องไปกินฟรี ไม่ได้ไม่เร็วมันช้าไป มันช้าไปไปเข้าฮอตดีกว่า มันช้าไป มาแล้วครับแข่งกันแล้วทีนี้ เรามาเล่นงานเขาตรง ตรงที่เขาจะเข้าฮอตดีกว่า ให้เขาเข้าฮอตลำบากหน่อย ก่อนอื่นยิงสองก่อน แต่ถ้าได้ยิงสองก็จบเลยนะ จบเลยนะครับ อ่าเขาไม่ยอม เขาไม่ยอมเสียสอง งั้นก็เสียหนึ่ง เสียหนึ่งไป ถอยมา ถอยมาไปทางนู้น อ้าวพอดีเลยครับ เจ๋งเป้งเลย นั่นแหละ เรียบร้อย ไป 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 มานี่ ขึ้นไป ขึ้นนี่ ไป มานี่ ขึ้นนี่ โอ้ มานี่ ขึ้นนี่ทรงสามเหลี่ยมไว้ก่อน หลักๆให้เป็นทรงสามเหลี่ยม หน้าจั่วแบบนี้นะครับ อีแต้ม ซีอุยเนี่ยถ้าไม่โดนตัดไม่โดนอะไรให้เดินทรงนี้นะครับเนี่ย ขึ้นเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับเนี่ย ถ้าไม่โดนสามนะ <laughs> ดูดูจังหวะให้ดีๆว่าเขากำลังตั้งจะยิงสองยิงสามอะไรไหมไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตา ตั้งเป็นจั่วอย่างเดียวนะครับ <laughs> ดูเหตุการณ์ด้วย จังหวะนี้มันปลอดภัยแล้ว แค่โดนร่มไหม ไม่ไม่โดนไม่โดนครับ โดนแย่สามก็ไม่โดนเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งเป็นทรงสามเหลี่ยม เขาตั้งเป็นทรงห้าแต้มมาเลย ยิงสามไม่ได้อันเนี้ยเห็นไหมโดนเราเลยทีนี้ จากที่เขาจะโดนจากที่เราจะโดนเป็นโดนเราแล้วทีนี้ เห็นไหมข้อดีของการตั้งเป็นทรงสามเหลี่ยมคือ มันสามารถจู่โจมได้เร็วนะครับ ปิดไว้ก่อน มานี่ เข้า เอาละ เข้ากินสอง ไปนี่ ปิดก่อน มีโอกาสเสียฟรีฝั่งหงายตอนนี้ มานี่ ขึ้นนี่ ขึ้นมานู่น ไปนี่ครับ โดนล็อกแล้ว ทุกตัวเดินโดนกินหมด โดน เอาละทีนี้ เดี๋ยวนะผมกำลังเห็นอะไรสักอย่าง เหมือนจะเห็นเยอะเลยนะ ยี่สิบสอง สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม สิบแปด ใช่ไหมใช่สิเนาะ ดูครับผมว่าใช่นะ ผมว่าใช่เลยแหละ ผมว่าใช่นะ สี่กินสี่ต่อครับ นั่นแหละครับผมว่าผมเห็นอะไรสักอย่าง หนึ่งสองสามสี่มันใช่มันต้องใช่แน่ๆ <laughs> มันต้องใช่แน่ๆครับ มันต้องใช่ ก็มานี่ เรียบร้อยครับสี่ต่อ มาครับ มานี่ ไป มานี่ ขึ้นไป ไป เชิงคิดช้าเว้ยคนนี้ <laughs> มาเจอห้าแต้มอีกแล้วครับเล่นยากนะครับ ซีอุยรับกับห้าแต้มต้องเดินให้ละเมียดละไมหน่อย แล้วส่วนมากเขาจะยกดีด้วยนะ ต้องเดินให้ละเมียดละไมนะ ต่อสองนะสิบแปดสิบห้า หนีหนี นั่นแหละครับหนีแหละถูกแล้ว แล้วเราก็มา สองใจระหว่างยี่สิบหกยี่สิบสองขึ้นนี้ก่อนดีกว่า ขึ้นนี้ก่อน ระวังเขาจะตั้งสองหก เราอ่านเห็นไหม สองหก เพราะว่าคิดว่าถ้าเราเผลอเนี่ยก็โดนยิงสามนะครับงั้นเราก็ต้องขึ้นนี่ สองหกสองหก สองไปหก ตั้งนี่ สองหกสองหก เหวี่ยงแล้ว เหวี่ยงแล้วเหวี่ยงแล้ว ซัดไปเลย โอ้เป็นแผงเอนตาซินเลยทีนี้ <laughs> หมากแผงเอนตาซินนะครับ ซีอุยแผงเอนตาซิน หกอันเรียงกันเลย เฮ้ยมันได้กินสองนี่หว่า เนี่ยครับ ไปตกหมายเลขสิบพอดีเนี่ย มันบังคับซะด้วยนะหนีไม่ออกด้วย อ่าได้กินสองเฉยเลยเรา แผงเอนตาซินเล่นงานซะแล้วงานนี้ เอาละ ขึ้นนี่ แผงเอนตาซิน เข้ากินเรา ปิดสิครับ ปิดปิดปิด เอาละครับคู่แข่งยอมเฉยๆเลยครับเพราะว่าขยับตัวยากจริงๆ คู่แข่งยอมไปแล้ว มาครับ อย่านะอย่านะ <laughs> อย่าปล่อยเวลานะเออเดินเดินเลยพี่ กลัวจริงๆทุกวันนี้ กลัวไม่เดินนี่แหละสิ่งที่กลัว นั่นแหละครับเริ่ม เหมือนจะแป้วๆแล้วทีนี้ เอาเดินพี่เดินนะพี่ใจเย็นๆนะ พี่ห้ามไปคิดอะไรเยอะแยะ เดินเดินไปเถอะเออนั่นแหละ ขึ้นมา ต่อตัดข้างไป ขึ้นไป ไป มานี่ ไป แทรกไม่เอ่ย อุ้ยโทษที ขาโดนโต๊ะ ขึ้นไป อ๋อโทษทีเดินไม่ไปสักที ต่อขึ้นมาจ้าต่อสองหรือเปล่าหรือต่อหนึ่ง กินสองหรือกินหนึ่งโอ้เลือกกินหนึ่งนะครับ เขาเลือกที่จะกินหนึ่งโอ้จริงๆมันก็กินได้ทั้งสองฝั่งก็ไม่ได้เสียหายนะ ไม่เป็นไรแล้วแต่เขานะครับ แล้วแต่เขาจะเลือก มานี่ ชูแวบชูแวบ เอาละขยายความ ขยายความตามท้องเรื่อง กินสองไปก่อน หนึ่งคำรบ ทีนี้ก็กินสามอีกหนึ่งคำรบ สองมา สามตาม ทีนี้มันน่าจะลงตัวพอดีนะผมว่า เราชนะนะครับท่านผู้ชมเขาเดินตัวไหนก็ช่างเสร็จเราหมด จะสิบแปดหรือสิบเก้าเสร็จเราเรียบร้อยครับ โอเค